Absolute Boutique Fitness Studio ฉลองครบรอบ 20 ปี เปิดตัวพลอย-เฌอมาลย์แบรนด์แอมบาสเดอร์พร้อมสร้างแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพและรูปร่าง เรียกได้ว่าเป็นผู้นำในด้านบูติกฟิตเนสค่ะสำหรับ Absolute Boutique Fitness Studio ค่ะ ล่าสุดฉลองความสำเร็จค่ะกับการก้าวสู่ปีที่ 20 นำโดยคุณเบญจพรการุณกรสกุลค่ะ ผู้ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Absolute Boutique Fitness Studio โดยภายในงานค่ะ ยังได้สาวสวยที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบการออกกำลังกายอย่างพลอย-เฌอมาลย์ที่มาในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Absolute Boutique Fitness Studio ค่ะ งานนี้สาวพลอยค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยในเรื่องการดูแลรูปร่างของตัวเอง กว่าจะได้หุ่นแบบนี้ได้ต้องทำอะไรมาบ้างค่ะ พร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนหันมาใส่ใจดูแลรูปร่างและสุขภาพของตัวเองสำหรับ Absolute Boutique Fitness Studio ค่ะ ให้บริการแบบ 360 องศาค่ะ ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น Absolute Yoga ค่ะ Absolute Pilates ค่ะ Absolute Cycle ค่ะ Rhythm Cycling ค่ะ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ Absolute ค่ะใส่ใจในเรื่องคุณภาพค่ะของสินค้าและบริการ เพื่อให้ลูกค้าค่ะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจนสามารถยืนหยัดมาได้อย่างยาวนานกว่า 20 ปีค่ะ
ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆ ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคุณพลอยเป็นตัวจริงเสียงจริงของ Absolute ผู้หญิง Absolute เลย แล้วส่วนตัวพี่ก็ปลื้มคุณพลอยอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่คอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยค่ะ real is beautiful real is powerful แล้วก็ real is you นะคะ เพราะว่าคุณพลอยเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเท่าที่คือทุกคนก็จะทราบว่าคุณพลอยเป็นคนจริง เป็นตัวจริงเสียงจริงอะนะคะ และทำอะไรก็ทำจริง แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ อย่างที่พี่บอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็ปลื้ม และลูกค้าจริงๆ พอเรามีคุณพลอยมาเป็น brand ambassador ทุกคนบอกโอ้โห ชอบมาก ชอบมาก ชอบคุณพลอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นเราวันหนึ่งเขาบอกอ้าวเห็นเล่นเล่นไปเล่นมามาเป็นพรีเซนเตอร์ซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ มีลูกค้าที่เดินเข้ามา แล้วก็ชี้รูปบอกเอาหุ่นแบบเนี้ยต้องทำยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่าแบบ คือพลอยก่อนหน้านี้พลอยก็ออกกำลังกายมาหลายปีใช่ไหมคะแล้วพลอยก็คนก็จะเห็นแบบว่าพลอยในอินสตาแกรมว่าพลอยก็จะค่อยๆโพสต์พลอยเป็นคนไม่ค่อยโพสต์เยอะอะไรมากมายอะไรเงี้ยจะเน้นทำเน้นปฏิบัติอะไรเงี้ยเพราะว่าออกกำลังกายจริงๆไม่เคยสวยเลยค่ะ ไม่เคยสวยเหมือนคนอื่น มันต้องถ่ายรูปมาแต่เราเป็นคนแบบว่าเราทำแล้วเราแบบ เอาจริง ๆ เลย แล้วก็พอมาที่นี่เราได้เหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยแล้วคนเห็นแล้วพี่เบนบอกว่าเอ้ยอยากให้พลอยเป็นกระบอกเสียงเป็นตัวแทนของผู้หญิงทุกคนอะไรเงี้ยพลอยรู้สึกว่าถามยิ่งใหญ่ไหมรู้สึกยิ่งใหญ่ว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยเอ้ย มีคนเห็นคุณค่าอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่พลอยทำพลอยก็ดีใจว่าเออพลอยจะได้มีโอกาสไปบอกทุกคนว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า การเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็ข้อดีอย่างคือคนเห็นพอคนเห็นเขาก็เอ้ยมันเห็นแล้วได้ผลเขาก็อยากจะมากันคือพออยากให้ทุกคนมาค่ะมาออกกำลังกายค่ะ
บอกว่าอย่าขี้เกียจแต่ส่วนตัวนี่พี่คิดว่าเดินมาเลยคือเริ่มเลย ทุกคนเชื่อว่าอยากสุขภาพดีอยากสวยนะคะและมีความตั้งใจ
อืมค่ะ
แต่บางทีไอ้วันที่1เนี่ยมาช้าเหลือเกิน
เออ
นะคะ แต่ว่ามาช้าก็ดีกว่าไม่มานะคะ
หน่วยนาฏ ใช่
เริ่มเดินไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าเจอนี่เป็นยังไงนะคะ อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบ
ค่ะ
หาเอ็กซ์ไซส์ที่เราชอบ เชื่อว่าเราจะทำได้นานนะคะ ก็เชื่อว่า คุณพลอยก็ได้ค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แน่นอนทุกคนมีวันเบื่อวันเหนื่อย
ค่ะ ใช
นะคะ พี่ก็มีไป7วันนี่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบ้าง
่
แต่เราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะ วันไหนเหนื่อยไม่ได้ว่าไปแปลว่าไม่ชอบเราแค่เหนื่อย
ค่ะ เหนื่อย
นะคะ ก็1เริ่มวันนี้เลย2หาสิ่งที่ตัวเองชอบ และเดี๋ยวจะได้ผลแน่นอนค่ะ
อย่างที่พลอยบอกนะคะพอมี reference ค่ะพลอยอยากหุ่นดีเพื่อไม่ได้ให้ผู้ชายดูพลอยอยากหุ่นดีเพื่อให้ตัวเองแก้ผ้าในกระจกดูแล้วเราแบบเรามีความสุขประเด็นนี้คือเราอยากมีความสุขจริงๆ
อันนี้จริง จริงมาก
เรา อยากมีความสุขและอยากสุขภาพแข็งแรงก็คือฝากไว้ด้วยมันจริงๆแล้วมันสำคัญนะคะหลายคนอาจจะแบบว่ายังเด็กอยู่หรือว่าอาจจะมีหน้าที่การงานมีหลายอย่างที่ต้องทำอะไรเงี้ยแต่พลอยเชื่อว่า เรื่องตรงนี้มันห้ามละทิ้งแบ่งเวลามาดูแลตัวเองได้บ้างก็ควรจะทำนะคะเพราะว่ามันก็จะเป็นผลดีกับตัวเองในอนาคตซึ่งก็เห็นอยู่ว่าพลอย40แล้วพลอยยังแข็งแรงอย่างนี้ไงก็ณวันนี้เราเริ่มต้นได้ก็เริ่มต้นค่ะอย่าปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานไป จนสุขภาพไม่แข็งแรงก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาขายของนะมาเหอะมาเหอะที่เนี่ยสนุกปั่นจักรยานนี่มันมากเหมือนไปเที่ยวผับเลยค่ะพูดตรงๆแล้วก็เทรนเนอร์นี่คือแบบ โอ้แต่ละคนนี่คือแบบนะ เอ็นสายเอ็นทั้งนั้นสายเอ็นทั้งนั้นมีทุกแนวจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBT จะเอาเพลงแนวไหนนี่คือแบบว่าสุดค่ะเหมือนมาเที่ยวอยากให้มากันนะคะแล้วเจอกันค่ะ